มื้อนี้สิมานึ่งข้าวใหม่สู่พี่น้องเบิ่ง ข้าวเหนียวพันธุ์น้ำหยดน้ำย้อย พี่น้องมาเด้อ กินข้าวใหม่นำยายธรค่ะพี่น้องค่ะ อายขึ้นฮวนๆ แล้วก็ต้องซิกเนาะ บ้านยายธรซิกข้าวเด้พี่น้องค่ะ นี่นะ ก็เป็นหวดแบบซิกแล้วก็คนค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะ ข้าวใหม่ถามว่าหอมบ่ หอมเด้ เป็นข้าวใหม่นะหอมพี่น้อง หอมมีแฮงคือหยังอยู่เด้ ถืกกลิ่นข้าวใหม่มันจมูกข้าวเนาะ มันเตะดังเฮาจังซี่ โอ้ย จะแม่นหอมมีแฮงคักเด้พี่น้องค่ะ นี่นะ เป็นข้าวเฮ็ดได้ทั้งนาปีนาปัง ยายธรเว้าหลายเทื่อละ ข้าวเหนียวพันธุ์น้ำหยดน้ำย้อย มันเป็นข้าวอ่อนหอมนุ่มกินแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เทลงบึ๊บพี่น้องนี่นะ บ้านยายธรสามคนเด้อ แต่ว่ากินข้าวสองคนพี่น้อง กินบ่หลาย มาเทื่อละโลค่ะพี่น้อง เห็นไหม ข้าวที่อ่อนนุ่ม เวลาเราเทลงไปมันจะกอดกันเด้ มันสิบ่ฟ้าวแตก มันสิบ่ฟ้าวย้ายออกจากกัน วิธีสังเกตข้าวอ่อนบ่ยากดอกค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาเทออกจากบ่มปึ๊บแม่นบ่ ข้าวมันสิกอดกันอยู่จั่งซั้นน่ะ เอิ้นบ่ คันเฮาบ่เอาไม้คนด้ามไปแตะไปบีออกจั่งซี้ มันก็สิบ่ออกจากกัน ก็คือมันกอดกัน เพราะว่าข้าวมันมียางความนุ่มความหอมอยู่จั่งซี้นะพี่น้อง เห็นบ่นี่ โอ้ เม็ดขาวสวยรวยพี่น้อง อันนี้สีตามโรงสีบ้านนอกเฮาเนาะ อาจสิบ่ได้เม็ดสวยงามคือจั่งเฮาไปซื้อมาสีเด้ เพราะว่าอันนั้นมันเป็นโรงสีที่เขาเอาไปอบเนาะ อันนี้ตามบ้านนอกเฮาค่ะพี่น้อง แบบว่าไม่มีสารพิษไม่มีอะไรเลยเด้นี่นะ เห็นบ่ ข้าวกะสีขาวจูนพูนหอมมีแฮงหลาย แต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ หอมไปสามบ้านสี่บ้านเด้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ข้าวว่าพื้นความหอมมันบ่ได้หอมแฮงคือแต่พ่อแต่แม่เฮาเด้พี่น้อง มันก็แต่ว่ามันได้กลิ่นข้าวใหม่อยู่เด้พี่น้องคะนี่นะ ก็ขาวๆเบิ่งแน่ แต่ขนาดเลาะแล้วยังกอดกันแท้ๆอยู่พี่น้องคะ เบิ่งแน่ ข้าวอ่อนคักค่ะนี่พี่น้อง สีงามแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนี่นะ หอมอ่อนนุ่มอร่อย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวใหม่นำยายธรค่ะพี่น้องคะ ยายธรได้กินข้าวใหม่แล้ว